คุณครูลดาวัลย์ ช้างเนียม เกิดเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2507 ในเส้นทางชีวิต คุณครูลดาวัลย์ได้มีคู่สมรส คือคุณสวรรค์ช้างเนียม และมีบุตรด้วยกันหนึ่งคน คือคุณณดานันท์ช้างเนียม นักกายภาพบำบัดชำนาญการ โรงพยาบาลพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี ประวัติทางการศึกษา เริ่มต้นการศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนเทศบาล1วัดทองพุ่มพวง และสำเร็จการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนราชศึกษา อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี และสำเร็จการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนเสาไห้วิมลวิทยานุกูล ก่อนจะสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี จากวิทยาลัยครูพระนครศรีอยุธยา ในสาขาวิชาเอกภาษาไทย และวิชาเอกประวัติศาสตร์ และสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโท ณ มหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก วิชาเอกการสอนภาษาไทย ตลอดเส้นทางชีวิตราชการกว่า 30 ปี คุณครูลดาวัลย์ ช้างเนียม เริ่มต้นการรับราชการ ณ โรงเรียนบ้านแท่นวิทยา จังหวัดชัยภูมิ จากนั้นได้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ ณ โรงเรียนพระพุทธบาทพลานุกูลวิทยา และโรงเรียนพุแควิทยาจังหวัดสระบุรีตามลำดับ จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2544 ได้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ ณ โรงเรียนเสาไห้วิมลวิทยานุกูล และมอบความรู้ ความเมตตาแก่ศิษย์เรื่อยมา จนถึงวาระเกษียณอายุราชการ ความภาคภูมิใจสูงสุดของคุณครูลดาวัลย์ไม่ใช่เกียรติยศ ไม่ใช่ตำแหน่ง และไม่ใช่รางวัล แต่คือการได้เห็นลูกศิษย์ทุกคนได้เติบโตเป็นคนดี มีคุณภาพ ใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข และไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองและผู้อื่น ตลอดเส้นทางชีวิตการเป็นครูของคุณครูลดาวัลย์ ช้างเนียม ได้ยึดมั่นในหลักคิดที่ว่า จงเชื่อมั่นในพลังความคิดของตนเอง วันนี้แม้เส้นทางข้าราชการครูจะสิ้นสุดลง แต่ความรัก ความเมตตา และคุณค่าของความเป็นครู จะยังคงอยู่ในหัวใจของลูกศิษย์ของคุณครูลดาวัลย์ ช้างเนียมทุกคนตลอดไป
มุทิตาคารวะ จากใจศิษย์ น้อม ดวงจิต นบวันทาครูผู้สอน ครูลดาวัลย์ ช้างเนียมผู้อาทร ประสิทธิ์พรศาสตร์สรรสร้าง เยาวชน ภาษาไทยท่านเป็นเลิศ ด้านการอ่าน สนอสารการร้อยกรองก็เกิดผล เสียงไพเราะ ขับเสภา ชื่นกมล ยามยินยน ยกย่องเนิ่นเนา นาน วันเวลาพันผ่านการเกษียณ มุ่งมาดเพียร สอนสั่ง วางรากฐาน อุทิศตนทุ่มเท สืบสานงาน จารึกขานคู่คุณค่า เสาให้วิมล